สวัสดีจ้านะคะเจอกับนินวิลสันนะคะเมียฝรั่งคนอุบลหน้ามนคนเก่าคนเดิมนะคะ ถ้าใครได้รับจดหมายลูกโซ่ จดหมายลูกโซ่ที่มาแบบว่าทางออนไลน์ส่งข้อความโน่นนี่นั่นมาเนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ <laughs> แต่ถ้าส่งเป็นจดหมายมาหาคุณเนี่ยให้ระวังดีๆนะเพราะว่า อาจจะมีแบบว่าเขาเอาน้ำลายแปะตรงโน้นตรงนี้นะเขาอาจจะติดโควิดแล้วก็ส่งมาให้คุณก็ได้ อันนี้สมควรจะกลัวนะไม่ใช่กลัวจดหมายไม่ใช่กลัวจดหมายลูกโซ่นะคะ แต่ว่าพี่นินจะบอกว่าให้กลัวเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นั่นเองนะคะสำหรับจดหมายลูกโซ่เนี่ยอย่าไปกลัวมันเลยนะคะโอ้ <laughs> จะไปกลัวมันทำไม มันไม่มีข้อมูลตามความจริง ไม่มีอะไรที่ตามความจริงเลยนะคะ ไม่ต้องไปกลัวนะคะ ใครได้จดหมายลูกโซ่ทางออนลงออนไลน์นะทางข้อความอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ต้องไปจำเป็นที่จะต้องไปแบบทำนะคะไม่ต้องตื่นตระหนก ไม่ต้องตกใจตกใจโควิด สิบเก้า ดีกว่านะจ๊ะ